บรรยากาศยามเช้าวันนี้ก็ สบายสบายฮะนะ ดูดอกไม้สวยๆที่อยู่ในธรรมชาติของเรา ก็เป็นดอกตะแบกครับผม ดอกตะแบกอยู่ริมคลองเนี่ย สวยงามจริงฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่ มีดอกให้ชมกันทั้งปีเลย เป็นไม้ยืนต้นขนาดที่ไม่ได้สูงอะไรมากมาย มีดอกให้ชมตลอด
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ จิบกาแฟชมธรรมชาติที่สวย ท้องฟ้าโปร่ง ดอกไม้ นะอยู่บนยอดนะ ก็สวยงามเลยทีเดียวฮะนะก็เป็นดอกตะแบกนะ ใครที่ชอบธรรมชาติรักธรรมชาติตื่นเช้ามาก็ จิบกาแฟ สูดอากาศโอโซนที่มันบริสุทธิ์ ฟังเสียงนกฟังเสียงธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ จิตใจจะได้ปลอดโปร่ง โล่งฮะไม่ต้องมี ใครมารบกวนฮะอยู่กับธรรมชาติเนี่ยแสนเพลินจริงๆฮะ วันนี้นะเล็กก็มีเรื่องราวที่จะมาแบ่งปันกันอีก สำหรับ พี่น้องที่ ทำ YouTube กัน มาดูว่าการหารายได้แบบ YouTube เนี่ย มันเปรียบเสมือนอะไร ไปดูครับผมสำหรับวันนี้นะเล็กก็จะมีเรื่องมาแบ่งปันกัน สำหรับคนที่ทำ YouTube อยู่ ลองพิจารณาดูครับนะ ว่าเราสามารถสร้างรายได้จาก YouTube ได้อย่างไร ก่อนที่จะสร้างรายได้จาก YouTube สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องผ่านกฎ กฎนั้นมีอะไรบ้าง หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมง ขอให้ผ่านแค่สองข้อเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้ได้ผ่านกฎอย่างนี้ มันจะต้องหมายถึงคุณภาพของ การทำงานของเราคุณภาพของ คลิปของเรา มันมีคุณภาพจนมีคนอยากจะดูอยากจะติดตาม ลองดูฮะลองพิจารณาดูคลิปของเรามันจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่า มันมี แบบนั้น นะมีคุณภาพ ก็รับรองว่า จะต้องมีคนติดตามเพิ่มทุกวันทุกวันแน่นอน สิ่งที่เราจะต้องหาเพิ่มก็คือเรื่องของ connection การเข้าไปเยี่ยมช่องอื่นไปทักทายไปหาพันธมิตรมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่า คุณภาพของงานของเรามันจะต้องมีนะ ถ้าเกิดว่า งานของเราไม่มีคุณภาพเพื่อนที่มาติดตามเขาก็ จะแค่มาติดตามเฉยๆเขาจะไม่มาดูคลิปเรา หรือดูก็ดูแบบผ่านๆดูแบบไม่ได้จริงใจ เนี่ยสำคัญคือ งานของเราต้องมีคุณภาพ มีเนื้อหาสาระมีประโยชน์สำหรับคนที่เขาเข้ามาชม ได้ทั้งสาระได้ทั้งความบันเทิง อย่าสักแต่ว่าลงไปทุกวันลงไปทุกวันแต่ว่า ไม่ได้มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นคนที่มาติดตามเราเขาจะเบื่อ พอเบื่อเขาไม่มาติดตามแล้วมันก็จะทำให้ ยอดชั่วโมงของเราเนี่ยมันไม่ได้ แล้วความ create ของเราเนี่ยจะต้องเพิ่มลงไปตลอดนะ create งาน ดูว่า งานของเราเนี่ยจะต้องเพิ่มเติมส่วนไหนเพราะฉะนั้น เวลาเราดูคลิปของเราเราก็ต้องมาพิจารณาว่ามันขาดตรงไหนมันสมควรที่จะเติมไปตรงไหน ต้องทำตรงนั้น ทำให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ จะไม่มีคำว่าดีที่สุด นะ ไม่มีคำว่าสมบูรณ์ที่สุดเพราะฉะนั้นต้องเติมไปเรื่อยๆนะ แล้วเมื่อเราผ่านกฎแล้ว นี่แหละสำคัญ เงินจะเข้ามา แต่ว่าจะเข้ามามากเข้ามาน้อยก็อยู่ที่ผลงานของเรานั่นเนี่ยนะ อยู่ที่ผลงานของเรา ถ้าผลงานดี คลิป มีเนื้อหาสาระดี ก็จะมีคนติดตามอยู่เรื่อยๆดูอยู่เรื่อยๆเงินก็จะเข้ามาเรื่อยๆ นั่นแหละคำว่าเงินอยู่ในอากาศ คนมีความสามารถจะคว้าเอาไป ไม่มีใครเป็นเจ้านายใครไม่มีใคร มาบังคับเราอยู่ที่ตัวเราเองนะเป็นนายของตัวเอง สร้างผลงานออกมา เหมือนน้าเล็กทุกวันเนี่ยทำคลิปวันละหลายๆคลิป ไม่ได้มีใครบังคับ แต่เราทำเพราะ เรามีการ create ในสมองของเราจะทำคลิปอะไรแล้วมีความสุขในการทำนี่แหละสำคัญคือมีความสุขในการทำแล้วยังได้เงินอีก มันสุดยอดขนาดไหนล่ะ มันเป็นงานที่เราอยากทำแต่ไม่ใช่งานที่เราต้องทำ ทุกวันเนี่ยงานที่เราต้องทำก็คืองานในหน้าที่ แต่งานยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นงานที่เราอยากทำ เพราะฉะนั้นผลงานที่ออกมาเนี่ย มันก็จะ ทำแล้วมันมีความสุขทำแล้วออกมาดีออกมาจากใจนะ แต่น้าเล็กไม่ได้บอกว่าให้ งานที่ ต้องทำคืองานหน้าที่ทำไม่ดีนะ ทุกวันนี้งานในหน้าที่ของน้าเล็กก็ ถือว่า ทุ่มเทเหมือนกัน แต่ว่างานที่เราทำแบบนี้มันจะมีความสุขมากกว่า ก็ฝากไว้กันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกฤตนัย Channel ติดตามทุกวันเดี๋ยวน้าเล็กก็จะมีอะไรดีๆมาฝากกันทุกวัน สวัสดีครับ